นั่งเฝ้าแม่ตลอดเลยนะลูก แม่อยู่ตรงไหนก็นั่งเฝ้า ปกติไม่อย่างนี้แล้วนะ กลัวแม่หนีอีกเหรอลูก ฮะ โอ้ย ไอ้ผีน้อยเอ้ย ไอ้ผีน้อยของแม่ ผีน้อยของแม่มันน่าสงสารทุกคนเอ้ย แม่ไม่อยู่อะค่ะทุกคน คือก๋วยจั๊บจะได้ออกนอกบ้านไปวิ่งเล่นนอกบ้าน คือคนในบ้านอะ มันมีคนอยู่ในบ้านคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ เขารำคาญนาง นางจะร้อง นางจะเดินบ่อย นางจะเพ่นพ่านอย่างเงี้ย เขาก็จะปล่อยออก แต่ก๋วยจั๊บเขาก็จะกลับ แม่ดูกล้องไม่เคยเห็นก๋วยจั๊บเลยค่ะทุกคน คือนี่แหละมันก็เลยทำให้แม่เนี่ยเครียด เครียดมากด้วย แล้วห่วงที่สุดคือก๋วยจั๊บนะคะทุกคน จะบอกว่าคือถ้าแม่อยู่อะ ก๋วยจั๊บเขาก็จะปลอดภัยใช่ไหมคะ คือเด็กๆทุกคนก็ความเป็นห่วงก็ไม่น่ามีหรอกค่ะ เพราะว่าอย่างแพนด้าอย่างทุกคนเลย เขาก็จะได้รับความรักจากทุกคนในครอบครัวเลย แต่ก๋วยจั๊บเขาดื้อค่ะทุกคน ซึ่งเขาดื้อจริงๆเลย เขาดื้อจนแบบใครพูดอะไรเขาก็ไม่ฟัง เขากับแม่เขายังดื้อค่ะทุกคน แล้วแต่แม่จะเข้าใจก๋วยจั๊บ แต่คนอื่นเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจเขาก็จะผลักไสไล่ส่งไปเรื่อย ใครอยากออกออกไป ใครอยากไปไหนก็คือไปเลย ไม่ต้องกักขังไว้ อยากไปไป คือนั่นแหละค่ะทุกคน มันก็เลยเกิด ที่เราต้องมานั่งทะเลาะกันเลยนะคะทุกคนกับคนในบ้านเนี่ยว่าทำไมจะต้องปล่อยก๋วยจั๊บ เขาบอกลองมาเป็นพวกเขาดิที่อยู่กับรวมกับก๋วยจั๊บอะ เด็กๆจะนอนก็ไม่ได้นอน จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ ก๋วยจั๊บจะร้อง แล้วก็เดินบ่อย เดินพ่าน แล้วก็จะปีนจะป่าย จะออกนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่แม่อยู่อะเหมือนแม่เอานางอยู่ไงคะ คือแม่ทนได้ค่ะทุกคน แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทนเหมือนเราเนาะ แม่ทนก๋วยจั๊บ แล้วก็เนี่ยก๋วยจั๊บตั้งแต่แม่กลับมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะทุกคน นางปกติไม่ค่อยขึ้นที่นอนแม่นะคะ ก๋วยจั๊บก็จะขึ้น แล้วก็อยากนอนกับแม่ แล้วเขาก็จะนั่งเฝ้าแม่เนี่ย แม่แต่งตัวก๋วยจั๊บก็จะมานั่งเฝ้า จริงๆอ่ะนางก็มีมุมนะคะทุกคน มีมุมที่เรียบร้อย อ่อนหวาน อ่อนโยน คือแม่เท่านั้นค่ะที่เข้าใจก๋วยจั๊บ ทุกคนน่ะเขาจะไม่มีใครเข้าใจก๋วยจั๊บ ซึ่งก๋วยจั๊บเขาซนจริงๆค่ะทุกคน เราก็เห็นใจอะเนาะ เห็นใจ แต่ก็คือภาวนาไงคะ ดีนะ โชคดีนะคะที่ก๋วยจั๊บอะไม่ไปเจอถุงทองใช่ไหมคะ ไปฟัดกันไปอะไรกันอีก ก๋วยจั๊บเนาะ จั๊บ จั๊บ จั๊บรอแม่ จั๊บรักแม่ไหมลูก รักไหมครับ รักไหมครับ เขาเช็ดลงเช็ดตัวก็มีใครกล้าเช็ดให้หรอกค่ะทุกคน มีแต่แม่นี่แหละเสี่ยงตายเช็ดตัวที อึกอึกอึก เนาะ น่าสงสารทุกคน น่าสงสาร ไปแล้วนะครับทุกคน ฝากเอ็นดูก๋วยจั๊บผีน้อยด้วยนะ นะครับ ไอ้ผีน้อย ไอ้ผีน้อย ห่วงสุดเลยค่ะทุกคน ห่วงแล้วสงสารนางค่ะ นางไม่เคยได้รับความรักจากใครเลย นอกจากเขามีแม่แค่คนเดียวอะค่ะ คือทุกคนน่ะจะผลักไสก๋วยจั๊บหนีตลอดเลยค่ะ แบบพยายามบอกแมวแบบนี้อย่าเลี้ยง อย่าเลี้ยง อย่าเลี้ยง ซึ่งแม่จะเข้าใจก๋วยจั๊บ ซึ่งก๋วยจั๊บเขาเป็นไบโพล่าจริงๆค่ะทุกคน เข้าใจก๋วยจั๊บหน่อยนะ ไปแล้วครับ